สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง isogeTV นะครับหรือ isgtv นะครับอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับปกติเปิดแต่โปเกมอนครับวันนี้เรามาเปิดนี่ครับปึ๊บนี่ Battle of Talingchan ครับ BT ศูนย์ เก้า นะครับมิตรภาพและสายฟ้านั่นเองนะครับจริงๆเล่นมานานแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้มันกำลังบูมไงกำลังบูมนะฮะเปิดกันเลยดีกว่า กล่องนี้ก็เราเปิดยังไงครับเนี่ย ต้องเปิดจากตรงนี้อ๋อเปิดอย่างนี้ครับอ่ามีห้าสิบบาทอ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี้ใครไปตามร้านการ์ดหรือ บี ทู เอส นะจะได้สองร้อยห้าสิบบาท โอเคเราจะเปิด ทีละซองแล้วกันอันนี้ซองยับ อาจจะเป็นของดีเก็บไว้ก่อนทีหลัง SEC ที่อยากได้น่าจะเป็นขวัญตานะครับขวัญตา เอารูปขึ้นให้ดูนะครับขวัญตาจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค กระสอบอันนี้ทำให้ตัวที่ติดอยู่ตีไม่ได้สี่ turn นะครับเอาไปแปะฝ่ายตรงข้ามได้นะครับอันนี้ลินบันนี่เกิลนะครับ แมวดำอันนี้ชอบครับอ่าหอกศักดิ์สิทธิ์ของอันนี้เทพธิดาวัฒนานะครับตอนนี้ไม่มี deck แล้วครับขายทิ้งหมดนะครับต่อไปครับ บัดดี้แมรี่ครับอันนี้ก็ใช้ยากนะครับเมื่อใช้การ์ดใบนี้นะครับจะเอาการ์ดใบนี้แปะไว้ที่ magic zone นะครับก็ turn ละครั้งสั่งใช้ครับเอาลูกเต๋าสองครั้งถ้าออกคู่ทั้งสองครั้งนะครับในประเทศการ์ดวิญญาณร้ายหนึ่งใบจากนรกเรานะครับก็ถ้ามีวิญญาณร้ายอยู่ในมิติมืดสามใบเราจะชนะทันทีนะครับแต่ว่าค่อนข้างใช้ยากเลยนะครับแต่มันก็มีวิธีวนกลับมาใช้ใหม่นะครับแค่ปาใบนี้ไปเขาน่าจะใช้แล้วครับ <laughs> โอเคซองที่สองอุ้ย เหมือน SEC จะออกเก็บไว้ก่อนแล้วกันไว้ข้างบนนะครับเหมือน SEC จะออกไม่รู้ว่า SEC ดีหรือเปล่านะครับต่อไปมิสเตอร์โปโป มิสเตอร์โบโบนะครับไม่ใช่โปโปนะครับ อ่าตู้เสื้อผ้าของลิกกี้ครับนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ deck ลิกกี้เก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ สกินวอลเกอร์นะครับจ่ายแบบพอดีนะครับลงมา เลือกอวตารบนอวตารโซนฝั่งตรงข้ามนะครับเปลี่ยนชื่อก็คือสามารถแปลงร่างเป็นอวตารฝั่งตรงข้ามได้นะครับ power ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าประเด็นคือความยากของมันคือพอดีครับต่อไปต่อไปยังไม่เห็นอะไรแต่ว่าเราเปิดอ๋อเนฟิลยักษ์ตัวสุดท้ายครับเอาพาวตัวที่ตีใส่ตัวเนี้ยมาลดพาวตัวนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับถ้า power เหลือศูนย์จะทำลายตัวนี้นะครับพาวยี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าใช้เอ่อความกล้าหาญแล้วกดหมอมาแล้วใส่เนี่ยโหพาวยี่สิบสี่นะตัวนี้แต่ว่าโดนเปิดหน้าต่างก็ไปนะอันนี้ลงได้ตัวเดียวอีกนะโอ้เป็น only one ด้วยยากเลยตัวนี้ต่อไปครับปึ๊บเพนกวินหิมะครับอันนี้ deck หิมะใช้ได้นะครับเป็นของเสริม deck หิมะนะครับสั่งใช้ครับเส้นไหว้ตัวนี้นะครับอัญเชิญอวตารทหารหิมะสองใบที่มีเออเออมันกำหนดมาแค่ power สองนะครับเลือกจากใน deck นะครับลงมาอวตารโซนฝ่ายเรานะถ้าหากนรกเรามีทหารหิมะตั้งแต่สิบสองใบขึ้นไปสามารถอัญเชิญราชินีหิมะกับเอ่อราชาหิมะแทนได้นะครับอย่างละหนึ่งใบจาก deck ลงอวตารโซนฝ่ายเราแล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นคอร์สเพื่ออัญเชิญราชินีหิมะใบนี้จะถือว่ามีสี่ gem นะครับ gem คือตรงนี้นะครับเป็นเพชรนะครับจะเรียกว่า gem หรือ gem นะครับหรือว่าเพชรนะครับแค่นั้นก็การ์ดใบนี้ถือเอ่อถือว่ามีชื่อทหารหิมะและถือว่าเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับโอ้เก่งนะใบนี้เก่งๆครับของเสริม deck หิมะโลกา protection อันนี้ของเสริม deck ยักษ์ไม่ค่อยสนใจครับเพราะว่าไม่ได้เล่น deck ยักษ์ไอ้ส่วน wheelchair ครับที่ผมคิดไว้ก็อาจจะเล่นกับสายดูดนะเป็นตัวนี้ <laughs> สายดูด ต่อไปขอให้ตีนไม่ติดพื้นครับ แต่ต้องมีฤาษีครับเล่นยากครับ ไม่สนใจวินดิโก้โอ้เกือบเนี่ย แต่ว่าการ์ดค่อนข้างทำสวยกว่าเดิมนะ หลังๆมามันจะเคลือบนะ ใบที่เป็น R ระดับ R ขึ้นมันจะเคลือบ ดูเหมือนมีฟอยล์ข้างหลังข้างในเนี่ยมันจะวิบวับวิบวับหน่อย โอเค ถือว่าการ์ดเริ่มทำดีนะครับ เฮ้ยอะไรแวบๆข้างหลังไปไวๆดีกว่า นี่ไงวิญญาณร้ายเป็นผีนะครับ ห้างลงเกลือครับ ต่อเนื่องครับอวตารทุกใบบนอวตารโซนฝั่งตรงข้ามคอร์สลบหนึ่งนะครับ เล่นกับราชาไบกอนหรืออูดได้นะครับ โกงกว่าเดิมเนี่ย เออ พี่นัทครับ ต่อไปครับ สำนักพลคุครับ เมื่อใช้การ์ดเอ่อฤาษีนะครับ magic ฤาษีจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไม่รู้จะเก่งเมื่อไหร่ครับ deck ฤาษีอ้าว ขวัญตาเรื่องราว ไม่สนใจครับ ขอโทษสังคมครับ นี่ดีเจปีโป้ครับ ใน turn นี้การขอโทษจากความสามารถของอวตารดีเจปีโป้จะได้รับการยกโทษเสมอนะครับ โอ้โห แต่ว่าจ่ายได้แค่อัญเชิญดีเจปีโป้เท่านั้นนะครับใบนี้แผนการตู้เย็นทับ อันนี้ก็เลือกคอนตักบนสนามฝ่ายเรานะครับทำลายอวตารอีกฝ่ายครับ ที่มี power น้อยกว่า หรือเท่ากับ power ของคอนตักนะครับ ก็เล่นกับค่ายบางระจันกับบ้านเห็ดนะครับอันนี้ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปครับ สตางค์น้องชายแบงค์ตัวเขียวครับ โอ้โหอันนี้จะไม่ถูกอวตารสีเขียวโจมตีนะครับ มันจะไม่ถูกโจมตีนะครับ แต่ว่าจะกลายเป็นตีเข้าเลือดแทนนะครับ หรือว่าไปตีอวตารตัวอื่นบนกระดานฝ่ายเราแทนนะครับอ้าวพูดผลไม้มะเฟืองนี้อยากเล่นนะครับ น่ารักเหมือนกันนะครับ ไปขวัญตายอีกแล้ว ไม่สนใจสวนกล้วยหนีภาษีครับ แปะแล้วห้ามใช้ land สี่ turn ก็ชะลอเกมของไอ้นี่ได้มั้งไออีสานนะครับผู้รู้ความจริง โอ้โหอันนี้ deck ยังไม่ไปอีกเหรอ ต่อไปครับนี่ครับโลกิเจ้าชายยักษ์น้ำแข็งครับ อันนี้เป็นลิงก์กับทอนะครับ ก็ turn ละครั้งสั่งใช้เพิ่ม power ของตัวนี้เพิ่ม หนึ่ง ถ้าในนรกมี สิบ ก็เพิ่มอีกหนึ่งนะเป็นสองนะครับ เออเป็น gem ด้วย deck โอดิน พูดผลไม้มะม่วงอ๋อนี่น่ารัก มะเมียว โอ้โห ต่อไป ป่าพงไพรนี่ไง ของดีครับ เป็น only one ด้วยนะ ตรงนี้ land เริ่มเป็น only one บ่อยนะเอาต้าพูดผลไม้ power บวกสองแล้วได้เอ่อสามัคคีนะครับแต่ละครั้งสั่งใช้ในเทศการ์ดใบบนสุดของ deck เราหนึ่งใบ อัญเชิญพูดผลไม้หนึ่งใบจากนรกนะครับ แล้วอวตารที่ถูกอัญเชิญมาจากความสามารถนี้จะได้รับคำสั่งเสียในประเทศนะครับ เออ ถ้ามันตายก็เอาออกนอกเกมนะครับ ออกนอกเกมในเกมนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามิติมืดนะครับ เป็นลูกเล่นใหม่ ต่อไปครับหอกไม่ละไม่เอากินวอลเกอร์ไม่เอาสกินแคร์ไม่เอาไม่เอาเพมมุอันนี้ก็น่าเล่นนะ deck เพมมุต่อไปครับการมนุษย์ R เอ่อดาว อาร์ สิบแปด ครับ อันนี้ก็ของเสริม deck อาร์ สิบแปด นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาก็ไม่อยากพูดถึงครับ ราคาไปไกลเกินครับเมื่อก่อนนี่ผมก็เล่นนะดาว อาร์ สิบแปด เมื่อก่อนใบละเออสวินนี่เนี่ยใบละร้อยห้าสิบเองนะครับไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำนะเรารีบไปอยากดูเสร็จแล้วโอ้ตัดเนี่ยครับ เมื่อเข้าสู่ Battle Phase ครับให้ปาไปเลยนะครับอวตารทุกใบบนสนามของทั้งสองฝ่ายสูญเสียความสามารถและความสามารถที่ได้รับมาทั้งหมดจนจบ turn นะครับ เออ deck เปรตกลัวมากครับใบนี้ แต่อยากได้ไซโคนนะครับ ไซโคนนี้ทำลายการ์ดบน Magic Zone ได้ครับดีเจปิโป้นี่ไง เมื่อ life card ฝ่ายตรงข้ามถูกหงายนะครับ จากการโจมตีของตัวนี้นะครับผู้ควบคุมการ์ดใบนี้ต้องพูดว่าขอโทษ แต่ถ้าผู้เล่นที่ถูกโจมตีนะครับ ยกโทษให้ความสามารถของ life card ใบนั้นจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ combo กับเวทนะที่บอกว่าต้องให้อภัยเสมอนะปั่นๆนะครับ ต่อไปครับ ทะลุบ้านทะลุโกดครับทำอะไรได้เนี่ยเลือก ultra ของเราที่ power แปดนะขึ้นไปนะกำลังต่อสู้อยู่นะหากตัวนั้นทำลาย ultra ฝั่งตรงข้ามจากการต่อสู้สำเร็จหงาย ride card ของอีกฝ่ายหนึ่งใบครับ ride card ที่หงายจากความสามารถอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ทำงานนะยกเว้นกับพวกเอ่อวันชัยนะวันชัยเปรตนะนั้นจะบอกว่าหงายแล้วใช้เลยครับเมแวมไพร์แวมไพร์โกธิกนะครับอันนี้เล่นกับ deck เพมเอ่อเพมูกับสไปซ์นะครับน่าจะเล่นนะตอนนี้เล่นไอดอลอยู่นะครับต่อไป นายหน้าตาดีสำหรับพวกกุยนายฮอนนะอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับพอดีจุติครับอัญเชิญกุยหรือฮอนหนึ่งใบจากนรกฝ่ายเราลงอวตารโซนฝ่ายเรานะครับกระสอบเนฟิลโหสามตัวนะเนฟิลพูดผลไม้ต่อไปเป็นฮอร์หน้าตาดีโอ้โหอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยพอดีจุตินำการ์ดอวตารวีรบุรุษที่มีคอร์สหกหนึ่งใบจากในนรกกลับเข้า deck นะครับแล้วก็สับหลังจากนั้นจั่วหนึ่งครับก็เล่นกับวีรบุรุษสุดซอยวีรบุรุษเอ่อปากซอยนะครับตอนนี้ราคาก็นะแพงๆนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มเล่นก็รอมีนานะครับมี starter deck อันใหม่ออกมานะครับรวมสามัญเยอะมากไปไปสุดท้ายเลยไหมปึ๊บ ปึ้มกุยหน้าตาดีโอ้โหมาทั้งกุยนายฮอนเลยนะบอดี้จุติครับสอดแนมเจ็ดใบสอดแนมคือเปิด top deck นะครับให้ทั้งสองฝ่ายดูนะครับเปิดปึ๊บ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 เจ็ดใบเลือกการ์ด ultra วีรบุรุษนะที่มีคอร์สหกหนึ่งใบจากที่สอดแนมนำขึ้นมือการ์ดที่เหลือก็กลับเข้า deck แล้วสับนะครับก็ไม่มีอะไรครับไปดูเสกกันดีกว่านะครับเสกจะเป็นอะไรมาดูกันมาแบบนี้เหมือนเคยไปดูรูปมาแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นสุดหล่อ นี่ไงสุดหล่อครับเนอร์เกิลเนี่ยสมาชิกลัทธิแห่หัวนะครับต่อเนื่องครับอวตารแห่หัวบนอวตารโซนฝ่ายเราครับบวกหนึ่งนะถ้าตัวนี้ถูกอัญเชิญมาด้วยความสามารถของพี่โปจินะครับการ์ดใบนี้จะถูกเปลี่ยนความสามารถเป็นอวตารแห่หัวใบอื่นทุกตัว power บวกสองนะครับโอ้ถือว่าต้องเล่นกับ deck มันอย่างเดียวนะครับเออแห่หัวนี่ก็นี่แม่สวยนะเออโอเคครับทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคลิปหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับเผื่อจะมี Battle of Talingchan เข้ามาอีกนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ